ผมเจอข้อความนี้ ก็สะดุดตาเลยเพราะว่า อยู่บรูคเฮเว่นและเห็นเพื่อนเข้ามาก็เจอรับตอกบ้านยี่สิบสาม ดูซิว่ามันรับตอกจริงไหม มันมีเหี้ยอะไรเนี่ย พ่อมึงตายเหรอ เหี้ย คือ มันขึ้นว่ารับตอกบ้านยี่สิบสาม เปิดมาก็ วุ่นวายเลยครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร มี นี่คืออะไรผมยังไม่ทราบแล้วก็มีตำรวจโรเพกดกดดิ กดอะไรมึง กดอะไรมึงนะครับ เฮ้ยมึงไปไหนกูไปด้วยไปไป เหี้ยโคตรคลีนไอ้สัตว์ เดี๋ยวปั่นประสาทก่อน เช็คเอฟ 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 เช็ค เอฟ yes เฮ้ยเราไปเรื่องมาเหลือดีกว่าแชทคือ เรามาเป็นเพื่อนที่แท้จริงสำหรับอีโอมนะก็ รถบรรทุกอยู่ไหนอะ รถบรรทุก ไหนวะ รถบรรทุก เยี่ยบอนะอันเนี้ย พี่ก็จริงจังเกิน อี อีกะลี โอ้โหเหี้ย เอาล้อเอาล้อรถบัส เหมือนว่ารถมันขยับนะครับ กดล็อก เราหาของเสริมก่อน ของเสริมเป็นเป็นไฟนะครับ เดือนที่สุดนะครับ ไฟไหม้บ้านไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้าน ตำรวจไฟไหม้ไฟไหม้ตำรวจไฟไหม้ ฮะ อ่า คืออะไรวะ เอาเอาคนตายคนตาย ยืน ยืนยืนมองแอยืนมองแอ ครอบครัว ออทิส นะครับ เฮ้ยเข้าไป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  ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ยบ้า เฮ้ยกูโดนแบนบ้านชัด เดี๋ยว เขาออกไป เขาออกไปเขาออกไปเขาออกไป เขาออกไปเขาออกไป เขาออกไปเขาออกไป ไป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  เขาออกไปเขาออกไปชัดเขาออกไปชัด เขาออกไปชัด ไป ไปชัดไปชัดไป เออ งั้นรอชัด ชัด เฮ้ยเต่าเต่าเด้อ เฮ้ย แชท กูต้องไปหาตู้เซฟให้ได้เข้าใจว่าถ้าเราหาตู้เซฟเจอไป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  ไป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  เฮีย สวิงกิ้งจัดอะไอ้เฮีย เฮ้ย ตูดตูดตูด เดี๋ยวมึงเจอพลังวิวแชร์ไอ้เฮียมึงไม่อยากวิวแชร์ไอ้สัตว์ แม็กแม็กแม็กซูเปอร์แม็กซ์แม็กซ์แม็กแม็กซูเปอร์แม็กซ์แม็กซ์แม็กซูเปอร์แม็กซ์แม็กซ์แม็กซ์ ตูดตูดตูดู มาโฮสตาเบตูดตูดตูดู Let's go สนุกจริงว่าเดินคอได้กูเดินคอกูเดินคอ เฮ้ยยังไงวะไอ้เหี้ย จริงเว้ยไอ้ข้าคนนี้เลือดจัดอ่ะโคตรเลือดไอ้เหี้ย โคตรหนุกอ่ะ ว้าว ดูช่องแชทช่องแชท กูไปไหนกูไปไหนไม่ได้กูไปไหนไม่ได้กูไปไหนไม่ได้กูไปไหนเอ้ยไอ้คำหยาบได้มาเลยไอ้คำหยาบอะ ไอ้คำหยาบไอ้คำหยาบไอ้คำหยาบเอาเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วายวาย เฮ้ยมันมันค้างแชทแชทมันค้าง อ่ะมาละ มันไปฮะ กูปั่นสมองมันอะ มันไปไหนกัน ชื่ออะไรกูยังไม่ได้จดเลยเนี่ย เออมันไปแล้วเนี่ยเพื่อนกูอะเพื่อนกูหายไปไหนกูหาเพื่อนไม่เจอไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันไปไหนกัน เดี๋ยว มึงไปไหน ไอ้สัตว์กูมาเลื้อน คิดถึงใบเล่ไอ้เหี้ยแม่งมีใบเล่สนุกมากๆเลยนะ เหี้ยเฮ้ย วิฝ่าหน้าของทำไมอะ ไอ้ไอ้พวก วี ไอ พี แม่งโคตรปัญญาอ่อนนะติ๊งต้องจัดไอ้เหี้ยมึงไปไหน ไอ้สัตว์มึงไปบ้านเกาะฮะ แม่งไปบ้านเกาะแชท แม่งไปบ้านเกาะ สาม สอง รู้ รู้ รู้พิกัด โบ๊ะ <laughs> รู้พิกัด <laughs> ไอสัตว์บ้านไม่ซื้อไอ้เหี้ยบ้านไม่ซื้อ ซื้อแล้วพ่องตาย บ้านไม่ซื้อไอ้เหี้ยบ้านไม่ซื้อ บ้านไม่ซื้อ สัตว์บ้านไม่ซื้อบ้านไม่ซื้อบ้านไม่ซื้อ ไม่ซื้อบ้าน กูกดล็อกก่อนเดี๋ยวกูกดล็อกดิอะไร วายกูกูซื้อบ้านก่อนควายควายกูกูซื้อบ้านก่อนควายวาย มันไปไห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 นวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่นี่สัตว์เต็มระบบ ดูกูเต็มระบบเนี่ยมึงไง มึงเข้ามาดิมึงมึงเปิดมึงเปิดมา โอ้ยมึงเปิดไอ้เหี้ยเปิดอีกลี่ เฮ้ย มึงกูเต็มระบบอ่ะอะไรมึงมึงเปิดมาพ่อมึงตายอ่ะอะไร ไม่ได้บอกแล้ว กะจะกดเด็กตะเกมพลิก เธอบอกเลยชอบผู้พันเธอบอกชอบยังเจตั้งครรภ์ควายมึงดูมึงดู เฮ้ยไอ้ไอ้พ่อมึงปีศาจไอ้สัตว์ไอ้เขี้ยวไอ้เหี้ยไอ้เขี้ยวมึงมีเขี้ยวเหรอไอ้พ่อมึงตายเลย ไอ้มึงมีเขี้ยวมึง ไอ้เหี้ย เอ้ยเอาอะไรวะ ครับ ขาแม่ โทษโทษโทษ มึงเข้าเส้นจัดอะ ไอ้ทำอะไรกัน เดี๋ยวกูโดนแบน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  กูโดนแบนละ เมื่อกี้ว่ากูกูโดนแบนแล้วกูกูไม่สามารถกลับมาได้ใช่ปะได้ กลับมาแล้ว ดูเดี๋ยวเข้าบ้านโชว์เลย ไอ้ไอ้พวกไม่มี Robux ไอ้สัตว์ สภาพไอ้เหี้ย ด่าแม่งให้เลื้อนอะ ไอ้จน อะไรวะคนโสดมานี่มาเดี๋ยวนะใครยังไม่แฟนมานี่มาเอ็มดูดิ โอ้โหเสียดายของเลย เข้าห้องไงอ่ะ เข้าห้องไงอ่ะ เข้าไงอ่ะเฮ้ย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 มันแบนนะแบนนะมันแบนละ ยืมตายอ่ะ อ้าวด่าเพื่อนเหี้ย อืมเหี้ยยิงนี่แฟนเนี่ย มามามา พออังตายเนี่ย ป่อง โอ้ มาดิมาดิมาดิ วัดเชิงวัดเชิงอะวัดเชิงอะ มึงดูกูมึงดูกูกดอะดิ เฮ้ย อันแน่เฮียส่งซอยศาสตร์ เอาว่ะ มาดิ เข้าดิ จน เอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันล้ำเดี๋ยวมันล้ำ เฮ้ยมันเข้าบ้านเข้าบ้านกูเข้ายังไง ไก่จน อะไรวะ จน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  เหี้ย ไอ้ เหี้ยมึงก็นี่ว่ายิ้มอ่ะมึงยังคิดใช่ไหมไอ้สัส โคตรคิดไอ้เหี้ย นี่เขาเส้นกูจัดว้ายเขาเข้าบ้านมึงแล้วไอ้เหี้ย อืมเออเออเอ้ยเอ้ยมันออกจากบ้านละ สำเร็จทุกคน ไก่จน เดี๋ยว ไก่จน ส่วน ลงปักกากกาก ว้ายว้าย ไม่มีไอ้ ก็เพราะว่า ก็เพราะมึงกาก อ๋อมึงกาก ไอ้ ไม่มีสิทธิ์พูด วันไร มันต้องเสือก มันยิ่ง กาวนะหัวมึงเหรอ หนักมาก สุดๆ ดูกูเปิดมันนะ อ๋อเหรอเออ อี ได้อีไม่ขึ้น อีได้ท่า ไอ้ด้วย ไอ้ด้วยหัวข้า ไอ้ ด้วยด้วย ไอ้ด้วย หัวข้าไอ้ด้วย ไอ้ว่า ก็ อะไรอะไร ยังห้าม กูไม่ตาย โอ้ยอะไรก็ได้เรื่องของ ชอบ แล้วแล้วแล้ว ยิวเก่ง เก่งนี่ เก่งดิ เก่งดิเด็กโปก เตา สอน เสือก ไม่เป็นไร เนี่ยนะ สัตว์ เสือกเสือก อี อี เงี้ เงี้เจ็บ เจ็บเว้ย เสือก ยังผิด ไม่ใช่ของ ของกู มีหัว ของกูมีหัว มึงไปร้องพ่อมึงตาย โคตรไปเรื่อยอ่ะ เหี้ย โคตรไปเรื่อยอะความฉลาดก็มึงอีก สัตว์เออมึงเลิกกัน อะไรค่ะ เดี๋ยวค่ะ ไม่ใช่ ไปทำยัง ไม่ไม่ไม่ทำ ไม่ทำ นมกูเต็มระบบไปดิไอ้เหี้ย ไอ้ด้วยไอ้ด้วย หัวไอ้ด้วย อย่าพูดมาก บอกไม่ ไอ้สม โง่ ใครเป็นปากกู เฮ้ย กูนางที่ผายปากก็เหม็น หลังก็สะท้อน ผมสะโพก ไอ้ ทำทำไม่เก่ง เก่งอยู่แล้ว เออ ถ้าคุณเห็นในกล้องอ่ะ โคตรขำเลยไอ้เหี้ยเก่งอยู่แล้วไอ้สัส ไอ้สัตว์ถ้ามึงเปิดไมค์นะมึงมึงโดนกูเปิดแล้วเนี่ยในวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนไปไหนกันวะ เพื่อนไปไหนกันวะเพื่อนเพื่อนกูไปยังเพื่อนกูไปยัง อ่ะกูยังเพื่อนยังไม่ไปนะ อ๋อ เหรอเหรอ ปัง ปังปังมึงกูหลัดปัง ไม่ติด เอ้ย เอ้ยเรายาวอ่อนเรายาวอ่อนวะ โอ้โห เหรอ ยุ่ง ยุ่ง ยุ่งโอเค โอ้โห แก่ ไอ้เหี้ย อ้าว แล้ว ใครจะออกแบบก่อนก่อน คุยได้ดีกว่า อีเหี้ยไม่ได้ดอกจันนะกูบอกว่าดิสมาเฟซมาไอ้เหี้ย เออวะ เอ้ย ไปดิอ่ะ กูไม่อยาก กู กูไม่อยาก กูไม่อยากเลื้อนอ่ะ ไอ้สัตว์ เออเดี๋ยวอันนี้มันจะตา นี่มันจะตา อยู่บ้านที่อะไร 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 เมาอยู่เกาะ โอเค เรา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 จะไปตรงไหนเราไปตรงไหนแชทแชทจะไปตรงไหน ไปตรงไหนเนี่ยเนี่ย แล้วหนูทะ หัวเสือเสือนะ ไอ้ไอ้เหี้ยอ้าวโดนแมวจากบ้านเดี๋ยว เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยกูไปละไอ้สัตว์ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะไอ้เหี้ย